วันนี้ผมจะมาบอกแคมเปญของ Olino X Zone โฟร์ นะครับผมรายละเอียดแคมเปญนะครับผมเพียงซื้อสินค้าเมนูใดก็ได้นะครับผมจากร้าน Olino นั่นเองนะครับผมที่ช่องทางทุกสาขาของร้านเลยนะครับผมหรือว่าสั่งทาง ไลน์ แมน ก็ได้นะครับ ไลน์ แมน Food Delivery นั่นเองนะครับผมสินค้าที่จะเลือกนะครับผมต้องมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย บาท ขึ้นไปนะครับผมต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับรับโค้ดไอเทมฟรีสุดพิเศษของ Zone โฟร์ ไปเลยนะครับผมแลกไอเทมโค้ดผ่านเทียง Line Official Account นะครับผมหรือว่า Reward Membership นะครับผมของ Olino นั่นเองนะครับผมเพื่อนำไปแลกไอเทมสุดพิเศษภายในเกมจำนวนหนึ่งโค้ดด้วยกันนะครับผมไอเทมจากแคมเปญนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับผมมีหลอดยา อี เอ็กซ์ พี นะครับมี Power Power หลอดยาใหญ่นะครับผมก็คือมีบวกเก้านะครับกล่อง skill บวกเก้าแล้วก็มีอ่าสว่านขุดหนึ่งหัวนะครับผมแล้วก็มีเบ็ดหนึ่งหัวนะครับของ iron นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรชุดนินจานะครับชุดนินจา นินจาเซตนะครับผมสามวันนั่นเองแล้วก็มีบอสซับหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งชั่วโมงนะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็มีบัตรปาร์คนะฮะตามนี้เลยนะครับผม เยอะมากเยอะนะผมว่าสำหรับผมผมว่ามันเยอะมากนะครับเยอะจริงๆมีมีกล่องบวกเก้าอันเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคุ้มมากๆเลยนะท่านผู้ชมไปจับจองกันวิธีการได้รับไอเทมโค้ดนะครับผมรูปแรกนะครับก็จะเป็นวิธีการสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับก็รูปตามนี้เลยนะฮะ นี่เลย จิ้มจิ้มจิ้มตามนี้เลยนะครับแล้วก็รูปที่สองนะครับผมจะเป็นวิธีการรับไอเทมโค้ดนะครับไอเทมโค้ดเนี่ยก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมจะเลือกเป็นใส่บาร์โค้ดก็ได้หรือว่า คิว อาร์ code ก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นรหัสเป็นอะไรต่างๆนานาของคุณก็ได้นะครับผมตามนั้นเลยนะครับรูปที่สามนะครับผมรูปแบบที่สามนะครับได้รับไอเทมโค้ดจากผ่าน Delivery นะครับเออให้ Delivery ส่งมาปุ๊บแล้วคุณก็รับจาก Delivery ก็ได้นะครับผมตามนั้นเลยนะครับมีสามรูปแบบนั่นเองนะครับ สำหรับการเติมโค้ดไอเทมเนี่ยชาว Zone โฟร์เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมก็คือการเติมโค้ดวิธีผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ของ Zone โฟร์นะครับผมจะมีการกรอกเทปไอ ไอเทมโค้ดกันอยู่นะครับผมก็ประมาณนั้น ชาว Zone โฟร์น่าจะรู้จักกันดีโอเคเรามารู้จักเกี่ยวกับ Olino กันดีกว่านะครับ Olino เนี่ยมีกี่สาขานะครับ Olino มีทั้งหมดเจ็ดสิบสามสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมรายละเอียดก็มีตามนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่ภาคเหนือนะครับภาคกลางภาคตะวันตกนะครับภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกนะครับภาคใต้นะครับแล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลนั่นเองนะครับผมสาขาเยอะมากจริงๆนะฮะในกรุงเทพนะอืมใครที่อยากได้ไอเทมโค้ดพิเศษแบบนี้นะครับก็ตามไปซื้อกันได้เลยนะครับผม ยอดงบประมาณหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะย้ำอีกทีนึงนะครับยอดงบหนึ่งร้อยบาทถึงจะได้ไอเทมโค้ดมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้แหละนะครับผมวาจาใดที่พูดออกไปไม่สุภาพขออภัยในหน้าที่นี้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายปิ้ว